ดอกอ่อนๆแล้วมาเกิดอยู่เลย ดอกส่ำนี้แล้วกำลังงาม กำลังกินแซ่บ บืนเนินขึ้นมา หอบแหกๆเลยจ้ะ แน่นี่ โอ้ย เอาเปื่อย ดอกนี่ สุดยอดไปเลย พางัดอย่างเดียวจึงสิพาตัดขาเจ้า สุดท้ายเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ มาเอา ตรงนี้มันยังหลายอยู่ จะงัดต่อพ่อแม่พี่น้อง เอา ขากะหัก เป็นพันๆดอกอยู่ จังสินะ สุดยอดเลยเนี่ย บ่จักอึดพุ้นนะ จังใดจึงสิมีปัญญาเอาเห็ดกลับบ้าน เอาฝนตก ฝนตกจ้ะ ฝนตก ฝนตกใส่หัวสวยแล้ว โอ้ย ปีนเนินขึ้นมาเมื่อย พ่อแม่พี่น้องเบิ่งแหน่พุ้นนะ ดอกเห็ดยังซาบลาบอยู่คือเก่าอยู่พุ้นนะ มีปัญญาเอาบ่นี่ มื้อนี้สวยเลือกได้เด้อ สงสวยสิเลือกเบิ่ง เนาะ กำลังงัดเห็ดอยู่ ผัวกะโทรนำ เฮ้ย คนกำลังเก็บเห็ดอยู่อ้ายเอ้ย เจ้าเห็นบ่เห็ดเต็มอยู่พุ้นน่ะ โอ้น่ะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเทิงๆพุ้นเด้อ เดี๋ยว พุ้นน่ะ เห็ดเต็มอยู่ เนาะ เอ้ย ปะสิบ่ได้ เอา พางัด จะพางัดอย่างเดียวเด้อ จะบ่ได้พาตัดขาเด้อจ้ะเด้อ เอาพางัดก่อน จะพางัด จะพางัด ฝ่าน้ำไว้เพิ่น เฮ้ยเจอดงนี่เข้าไปแล้ว ก็อยากกรีดให้โลกแตกเลยพุ่นน่ะ มึงดอกเห็ดด้วยพุ่นน่ะ อยากกรีดให้โลกแตกเลย ดอกเห็ดน่ะสวยเลือกได้เลยล่ะนี่ มึงเอานี่ มึงขาเราพุ่นน่ะ ฝนตกข้ามหัวอ้ายเพิ่นบ่แม่นหยังดอก เดี๋ยวอ้ายค่อย จะทนเปียกจักหน่อยนะอ้าย สภาพพ่อแม่พี่น้องเพิ่นงัดเห็ดจักบาทกัน พุ่นน่ะจ้ะมีตั้งแต่ดอกเห็ดพุ่นน่ะบานเต็มอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะทั้งๆพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ยไปเฝ้าก่อน เห็ดพันดอกข่อยอ้ายข่อยนี่ เมื่อนั้นมา มันยังดอกน้อยอยู่ ปัจจุบันสองมือผ่านมา ดอกโตเต็มที่เลยปัจจุบัน สามมือมันก็ใหญ่แล้วเห็ดเนี่ยนี่ โอ้ยเบิ่งแน่พุ่นน่ะสะออนดอกเห็ด สะออนดอกเห็ดน้ำจ่อยนะจ๊ะเนาะ มีแต่ดอกงามๆ ฝ่าวได้อายเอ้ย คอยงัดเห็ดจักบาทก่อนพุ่นน่ะเต็มอยู่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ สวยก็เลือกซะแล้วมันเอาแต่ขาข่อย ทั้งฝ่าวน้ำผัว ทั้งฝ่าวน้ำผัว แม่นหมดเอาเลย จะก็เลือกก็แต่ดอกตุ่มๆแล้ว บ่ได้เบิ่งดีหรอกพวกเจ้ามื้อนี้ ฝนตกค่ำหัวพร้อม <laughs> เบิ่งแน่มีแต่ดอก จังซี่น่ะ เนี่ยอุบอวบเนี่ย เนี่ย พุ่นน่ะ ดงเห็ดพันดอกชัดๆเลย เป็นพันๆ งัดมือเป็นไฟโหลดพุ่นน่ะว่างั้นน่ะ บอกก็เฮ็ดเราดูพุ่นน่ะ พุ่น แม่นหมดเอาโลด พุ่นน่ะ พุ่นน่ะโอ้โห งัดเห็ดมีแต่ดอกงามๆจะลืมเปิดกล้องพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่ากล้องดับไปซื่อๆโอ้ยตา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 ย งัดเจ้าของเด้อประเทศนี้ งัดเห็ดมีแต่ดอกงามๆมึงเนี่ย มีแต่ดอกบวบๆจะงัดเอาค่ะ ลืมเปิดกล้อง มีแต่ดอกจังสินะ ตาย ลืมเปิดกล้องอีพ่ออีแม่ ดอกบวบๆจังสินะจะงัดเอาเนี่ยเบิ่งแน่เนี่ยในกระตานะ เฮ็ดอีหยังฝ้าวแล้วก็เลย บ่ได้เบิ่งหน้าเบิ่งหลัง เบิ่งกล้องเบิ่งกอ เบิ่งดอกเห็ดด้วยเนี่ยพุ่นน่ะ ดอกงามๆจะงัดนะ ลืมเปิดกล้องบัดนี้อีแม่ข่อย เปิดคำสิเว้า โอ้ขาดพุ่น เปีย นี่จะเบิ่งเราเกิด เบิ่งเราเกิดด้วยนี่ เบิ่งดูนี่ พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ อันนี้บ่เอาดอกเก็บเห็ดอีหยัง พุ่นน่ะเต็มสับลาบอยู่ พุ่นน่ะดอกเห็ดน่ะเต็มสับลาบอยู่พุ่นน่ะ ใส่ดูโอ้เฒ่าจ้ะ ดอกนี่ ใส่ดู โอ้เฒ่าอันนั้นเฒ่า สาบลาบอยู่ดอกเห็ด ดอกเฒ่า พุ่นจ้ะ เต็มอยู่ ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องได้สิพาไปนั่งตัดขาแล้วมันเละตุ่มเปะอยู่พุ่น ไปไปจ้ะไป หนึ่งสองดอกนี่ งามขนาด พุ่นนะโอ้สามดอกจ้ะ โอ้สี่ดอก สี่ดอกสี่ดอก ว่าไปไปแล้วยังก็มาพอ เฮ็ดอยู่ เต็มกระตาพอดีละ แล้วก็ถือปล่อยสิถือปล่อยพร้อมเพื่อเราเปียก ดอกขาเห็ดดู พุ่นนะ ไป ไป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 แล้วไปพุ่นน่ะแดดออกฝนกระตกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ในป่ามันมืดซื่อๆเด้ แต่ว่าข้างนอกนี่แดด แจ้งจางปากทั้งฝนตกจ้ะ โอ้ย เดี๋ยว เบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้า มึงจะแล่นแล่นไปงัดออกมา พุ่นน่ะ สุดยอดบ่จะสุดยอดบ่ ดอกเห็ดข่อยไหม จะแม่นขอคักลาย มามามา พามาตัดขาจ้ะพ่อแม่พี่น้องพุ่นน่ะ เฮ้ย นี่ดอกเห็ดไหมเสียดาย ไอ้เสียดายไอ้ตรงที่ จอยบ่ได้ จอยลืมเปิดกล้องกันพ่อแม่พี่น้องเลย สุดยอดเลย แม่นหน่อยๆได้พุ่นน่ะ ดอกเห็ดน่ะสุดยอดเลยพุ่นน่ะ ว่าสิเก็บอย่างดีๆคักๆเนี่ยสนอก ไอ้ทิศนี่ นี่จักยามได้สิได้มาอีก ดอกสวยๆ ขี้ฝุ่น ดอกอ่อนๆ สุดยอดเลย พี่หน้าเรามักคักได้เห็ดอันนี้ นี่ ว่าสิเลือกเอารุ่นนี้นะมันจังคัก ถุงมือข้างหนึ่งก็ถอดแล้ว รุ่นนี้นะยังหลายอยู่นี่จักย่ำได้สิได้มาอีก มื้อนั้นมา กระเทาถิ่ม มามื้อนี้จักย่ำได้สิได้มาอีก มื้อนี้ยังได้ตัดขาไปพร้อม มื้อนี้ติ เก็บไปฟ้าวๆ เนี่ยนี่ ดอกนี่จ้ะ ที่แม่นลอกคักลายนี่ เถิงบ่ได้เปิดกล้อง เห็ดหลายมันจะดอกงามๆดอกอุบัวจังสิจะงัดเอา เสียดายบ่มีน้ำล้างออกเนาะจ้ะเนาะ กันน้ำล้างมีน้ำล้างออกนี่จะได้บ่งามคักอยู่เด้ เสร็จเอา น้ำหญ้าปลาหญ้าฝนตกใส่ นี่ละคุ้มทรัพย์ของแท้ สุดยอดเลยดอกเห็ด คุ้มทรัพย์ของแท้ ดงเห็ดพันดอก ตรงนั้น งัดเอานี่ เสียวลำไปนะ มึงเนี่ยนี่ กำลังอ่อนๆ ตัวอ่อนๆทั้งนั้น สวยว่าสิเลือกได้แน่มื้อนี้ สวยก็เลยบ่ได้เลือกปานใด พากมานั่งตัดอยู่ข้างป่าไอ้ข้างไอ้ สวนหญ้าเขาเจ้า ข้างทาง เบิ่งนี่นะ แต่ละดอกนี่ สุดยอดเลย ดอกนี่ก็ได้ มันขาด้วยนะจ๊ะ ตูดปูดอยู่ เอามาปิดประตูดังแท้ยาย สะดุ้งเลยปิดแต่ละเทื่อ ดอกนี่จ้ะ สุดยอดเลย ดอกใหญ่ๆ ดอกน้อยๆจังสิได้สุดยอดเลยนี่ แกงสุดแซ่บเลยนี่ ต้องลงสวยด้วยแล้วแกง ดอกน้อยก็ติดมา เห็ดอันนี้มันเก็บแล้วมันต้องตัดพอมันยังคักพ่อแม่พี่น้อง มาตัดแบบนี้มันนั่นเก็บขี้ดินโยนใส่กันมันเละตุ่มเปะ คือจังคลิปข้าวที่เราที่จอยตัดไปน่ะ ตัดกองกองไว้แล้วก็ตัดเข้ากระตาเท่าเดียวนี่มันยังบ่เปื้อนบ่เละ ขี้ดินมันยังบ่ติดถือกัน อันนี้ดินมันถือกัน ดอกตุ่มๆสีลายอยู่นี่ เมื่อนั้นไอ้ที่เป็นตกปลาได้3ตัว ตอนนี้เป็นตกได้อีกแล้ว2ตัว ตัดขาให้เราจะสิพาลงไปเบิ่งเรา เรามักตกปลากระพาเรามา เจ้าของมาเก็บเห็ดเจ้าของก็ไป ใครอยู่ตรงนี้มันมีป่าเห็ด สวนดอกเห็ด สวยว่าสิเลือกงามๆในมือนี่ สวยกำลังสิว่าสวยเลือกได้ เนี่ย เสียเวลานำขี้ดินนี่แหละ เสร็จออกมาก็สวย ช่วงนี้ฝนตกซะแล้ว มึงเล่าแน่นี่ เอ้าขาดซ้ำ ว่าสิเสร็จออกให้เบิ่งงามๆเนี่ยมันสีแล้วนะ เอาแตก โทรไปบอกพี่น้ามาเอากันนะแล้วมากินเฮ็ดอันนี้ก็อีแม่นะ ได้แซ่บๆให้กระเจ้ากินก่อน ว่าสิเลือกคักๆมื้อนี้โอ้ย เสียสินหมดเลย มื้อนั้นน่ะได้จนล้นกระตา มื้อนี้ได้บ่ฮอดครึ่งกระตา ได้ครึ่งอยู่จ้ะได้อยู่ แต่ว่าบ่ล้นกระตา เสร็จออกแล้วเพิ่นก็งามเด้ล่ะ ขี้ดินขี้ดอนเพิ่น มันมืดจักตรงถึงเอาเฮ็ดหยังมาแน่แล้ว เสร็จน้ำยาไป เอี่ยมก็เอี่ยมอยู่แหละจ้ะ เอี่ยมพอลวกๆนี่ แต่ว่าคันล้างออกนี่โอ้สุดยอดของดอก สีสันดอกเห็ดงามขนาดนี้เด้อ นี่แม่ยุ่ง กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อพ่อแม่พี่น้องที่เขามาเป็นกำลังใจให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะกราบขอบพระคุณหลายๆที่ให้ความสนับสนุน Enjoy มา ตลอด คอมเมนต์บ่คอมเมนต์จะเข้าไปอ่านอยู่เด้อจ้ะเด้อ มีเวลาจะก็เข้าไปกด หัวจอกหัวใจให้ ทั้งงานละงานหลวงพ่อแม่พี่น้องจ้ะ ดอกนี้จะเป็นร่องงาม ทั้งงานราชงานหลวง ตำหน้าตำหลังเนี่ย ทั้งสิเก็บเห็ดเพิงหวาน ใบไม้ติด ดอกนี้ ดอกนี้สุดยอดเลยนี่ สุดยอดเลยดอกนี้ ขากล้องจ่อย แบตหมดพ่อแม่พี่น้อง ให้เบิ่งแค่นี้ก่อนนะจ๊ะเด้อ เอาละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พุ่น มื้อนี้ก็หมานกับฟีนแค่นี้แหละจ้ะพ่อแม่พี่น้อง บ่ได้เต็มกะต่า ฝนตกห้ำหัวแตกพากๆ พากๆ แล่นลงมา จึงเอาเสื้อไอ้กันฝนมาให้อาทิตย์แล้ว ยามใดก็ยามเก่า คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้า กราบขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark แล้วก็มาดามเห็ดมัสลูมเด้อจ้าเด้อ เดี๋ยวอีก 2-3 มื้อเดี๋ยวพามาอีกใหม่ อีก 2 มื้อ 3 มื้อ เดี๋ยวชวนอ้ายลาวขึ้นมาใหม่ ไปละจ้า มื้อขากล้องยังมีแบตอยู่ มันสงสัยมันสิเห็นหมดอายุการใช้งานมันแล้ว ทั้งถืกน้ำถืกฝน ทนแดดทนฝนโพด ไปละจ้า บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ พุ่น เราได้อยู่มื้อนี้สองตัว มื้อนั้นได้สามตัว มื้อนี้ได้สองตัว